สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก วันนี้เรามาพบกันในหน่วย สื่อสารทันใจ ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดบุญนาค สพประยองเขต 2 การสื่อสาร
Communication.
การสื่อสารหมายถึงการบอกต่อหรือเผยแพร่ถ้อยคำ ข้อความ ตัวหนังสือ เสียงพูด ที่ได้จากการฟัง พูด อ่าน เขียน จากบุคคลหนึ่งหรือสถานที่หนึ่ง โดยใช้หรือไม่ใช้เครื่องมือก็ได้ อย่างเช่นเวลาที่เด็กๆคุยกับเพื่อนๆ คุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ โดยที่คนพูดจะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้อีกคนหนึ่งได้รับรู้ เราเรียกสิ่งนั้นว่าสารหรือข้อมูล การสื่อสารยังรวมไปถึงคนที่มาพบปะพูดคุยกันระหว่างสองคนขึ้นไป ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มหลายๆคนก็ได้ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่ตนเองได้พบเจอมา มีทั้งเรื่องสั้นๆ จนถึงเรื่องยาวๆเป็นชั่วโมงเลยก็มีจ้า ต่อไปเรามารู้จักเครื่องมือสื่อสารกันดีกว่านะคะ อย่างแรกเจ้าซองสี่เหลี่ยมที่ทำจากกระดาษนี้ เราเรียกว่าซองจดหมาย สมัยก่อนคนนิยมติดต่อสื่อสารโดยการเขียนจดหมาย ซึ่งจะเขียนข้อความต่างๆที่ต้องการบอกให้อีกฝ่ายรับรู้ผ่านกระดาษ แล้วพับใส่ซองจดหมาย ติดสแตมป์พร้อมกับเขียนชื่อที่อยู่ผู้ที่จะรับจดหมายให้ชัดเจน จากนั้นคุณบุรุษไปรษณีย์จะเป็นคนนำจดหมายไปส่งให้เราค่ะ 2. โทรโข่ง เด็กๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นโทรโข่งกันสักเท่าไหร่ โทรโข่งมีลักษณะเป็นรูปทรงกรวย โทรโข่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลำโพงขยายเสียง เพื่อขยายเสียงคนที่พูดให้ดังขึ้น ทำให้อยู่ไกลๆก็ยังได้ยินนะคะ โทรโข่งเป็นเครื่องขยายเสียงแบบใช้มือถือนั่นเองค่ะ 3. โทรทัศน์ หรือทีวี พวกเราคงคุ้นชินกับทีวีจอสี่เหลี่ยมที่อยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ การทำงานของโทรทัศน์หรือทีวี ก็คือเปิดเพื่อรับชม รับฟังเรื่องราว ที่ผู้ถ่ายทอดอยากจะเสนอผ่านสถานีต่างๆ เช่น ข่าวประจำวัน ละคร การ์ตูน รายการบันเทิง เพลง โฆษณา เป็นต้นค่ะ 4. โทรศัพท์ ยิ่งเป็นสิ่งนี้แล้วเด็กๆก็คงคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ การใช้งานของโทรศัพท์ก็คือต้องกดเบอร์โทรของคนที่เราอยากจะคุยด้วยไปก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะได้คุยกับคนนั้นนะ โทรศัพท์มีอยู่ทั้งโทรศัพท์บ้าน ซึ่งจะมีสายติดอยู่กับสายไฟ ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ ต่อมาโลกของเราก็มีการพัฒนาขึ้น จนมีการสร้างโทรศัพท์มือถือขึ้นมา อย่างที่เราเห็นกันนั่นเองค่ะ ซึ่งโทรศัพท์มือถือก็ยังแยกย่อยได้อีกหลายรูปแบบ เช่น โทรศัพท์ที่มีปุ่มกด เวลาที่เราจะโทรติดต่อกับใคร ก็ต้องกดเบอร์โทรบริเวณปุ่มตัวเลข หน้าจอจะค่อนข้างเล็ก โทรศัพท์มือถืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ โทรศัพท์มือถือแบบทัชสกรีน ซึ่งเป็นแบบที่นิยมกันมากๆในตอนนี้ เพราะหน้าจอกว้างขึ้น รูปแบบสวยงาม สามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะ 5. คอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทั้งคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอม PC การใช้งานคือมีการแสดงผลผ่านจอภาพ ถ้าจะพิมพ์สื่อสารหรือโต้ตอบต่างๆ ต้องพิมพ์ที่คีย์บอร์ดแบบกดปุ่ม คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก การทำงานคล้ายกับคอม PC แต่มีขนาดกระทัดรัดกว่า สามารถพกพาไปในที่ต่างๆได้ แท็บเล็ต การทำงานคล้ายกับโทรศัพท์แบบทัชสกรีน แต่โทรไม่ได้ มีโปรแกรมหลากหลาย สามารถพกพาได้สะดวกกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก การทำงานของคอมพิวเตอร์แต่ละชนิดนะคะ สามารถติดต่อสื่อสารได้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ทำให้สะดวกในการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นแอป LINE Facebook เป็นต้นค่ะ แต่แอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้นะคะ ต้องเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ รูปแบบของการสื่อสารประกอบด้วยการสื่อสารแบบทางเดียว ก็คือการทราบหรือรับข้อมูลจากผู้ส่งข้อความได้ทางเดียว ไม่สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ทันที เช่นการชมข่าวจากโทรทัศน์หรือทีวี การรับฟังข้อความจากวิทยุ การรับข้อความจากจดหมายเป็นต้นนะคะ 2. การสื่อสารแบบสองทางก็คือ การพูดคุยโต้ตอบแบบไปกลับได้ทันที หรือไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์โดยใช้เสียงคุยสนทนาโต้ตอบแบบทันที หรือการส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และต่อมาไม่ว่าจะเป็นการวิดีโอคอลแบบเห็นหน้ากันเป็นต้นนะคะ ถึงแม้ว่าการสื่อสารในรูปแบบใหม่ๆ จะทันสมัย รวดเร็ว สะดวกสบายกว่าสมัยก่อน แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน ถ้าเด็กๆเล่นแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นานๆ อาจทำให้เสียสายตาได้ ดังนั้นต้องแบ่งเวลาให้ดีในการใช้งานนะคะ ก่อนจบหน่วยสื่อสารทันใจ เด็กๆลองมาช่วยกันตอบคำถามน่ารู้ ให้คุณครูฟังสักหน่อยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ